สนับสนุนโดย ซีมาครีม Lotus Impression
เฮ้ยอะไร
หยุดนะเว้ย นี่คือการปล้น มีเงินเท่าไหร่เอามาให้หมด
ผมขอร้องนะครับพ่อโจรอย่าปล้นผมเลยครับเงินก้อนเนี้ยผมเก็บไว้ให้เมียครับถ้ากลับบ้านไปไม่มีเงินให้เมียมันเอาผมตายเลยนะครับ
ฮะ อย่าว่าแต่เองเลยข้าออกมาปล้นเนี่ยถ้าข้ากลับไปข้าไม่ได้เงินเมียข้ามันก็เอาข้าตายเหมือนกัน
อุ้ย
เงินมา
ครับผม โอ้โห
เอามาเลย
โอ้ย
ดีมาก
นี่ผมถามจริงๆเนอะ ทำไมจ้องปล้นฉันคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยโจรยังข้าเป็นโจรที่มีสัจธรรมเว้ย เฮ้ยไอ้อ้วนมานี่
อะไรฮะ
อ้าวในฐานะ ข้าปล้นเองบ่อยที่สุดอย่างนั้นนี่บัตรสมาชิกเก็บเอาไว้ บัตรนี้พิเศษสุดปล้นสิบครั้งปล่อยหนึ่งครั้ง เอาเก็บไว้ดี
ทำเป็นเช่าแท็กซี่เลย
เฮ้ยหมดแล้ววะ
เออเปล่าครับเปล่าครับผมไปแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ยังไปไม่ได้
ทำไมครับ
ปิดให้ด้วยข้าจะได้รอปล้นขาประจำคนต่อไป
โอ้เหรอ
เฮ้ยปิด
แล้วขาประจำเยอะเนาะครับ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  อุ้ยโทษครับพี่โทษครับเฮ้ยโจรถังขยะ
สนับสนุนโดย ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
สวัสดีค่ะสามหนุ่ม
โอ้โห
เอ้ยไม่ใช่สิสามเท่า
อ้าว
พูดจาหยาบอีกแล้วตะกี้สามหนุ่มก็เพราะดีอยู่แล้ว
ไม่น่ากลับคำใครวะเนี่ย
เออเชิญนั่ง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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออนั่ง
เฮ้ย
แหมนายโย่งจำหนูไม่ได้เหรอ
นี่ใครได้เปล่า ใบเตยอาสยาม
เอ้านี่น้องใบเตย
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว
เราทำไมถึงไม่นั่งตรงนู้นล่ะคะ
ตรงนั้นมันวังเวง
มันมันไม่อบอุ่นใช่ไหมคะ
จะตีไฟกระเด็น
เมื่อตอนเด็กๆอะ ยังเล็กอยู่เลยนะ
อ้าว แล้วตอนเด็กจะให้หนูโตได้ยังไงล่ะ
เออ
เถียงเถียง
เถียงเถียง
ตอนนั้นน่ะเขายังเด็กไม่เสร็จให้เด็กเสร็จซะก่อนแล้วค่อยโต
ค่ะ
พูดแล้วงงเองไหมนี่นี่แล้วรู้จักเขามานานแล้วเหรอเป็นญาติกันเหรอ
แล้วนี่ อ๋อใช่พูดเหมือนรู้จักหนูตั้งแต่เด็กอ่ะ
เขา
เออเหมือนกับเป็นญาติกันนั่นแหละ
เขาดังเขาดัง
แสดงว่าเดินใส่เกียร์รบกวนชาวบ้าน
เออ ทางบ้านทางบ้านบอกเงียบเงียบหน่อยเฮ้อ
นะ
อ๋อเสียงดัง
ค่ะเสียงดังแหกปากอะไรอย่างเงี้ยร้องร้องเพลงไง
เออ อ๋ออ๋อ
ร้องเพลงร้องเพลง
โอ้เป็นนักร้องเหรอหนู
ค่ะหนูเป็นนักร้องลูกทุ่ง
นักร้องลูกทุ่งโอ้
ใช่
นี่
ดีเพราะว่าเพลงลูกทุ่ง
แล้วนี่นานากำลังคุยอะไรกันอยู่คะ
โอ้ก็คุยเรื่อง
โอ้ยก็คุยถึงเรื่องน้องใบเตยนี่แหละบอกเอ๊ะทำไมไม่ค่อยมาหาเราเลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้คุยเรื่องอะไรกันเลยคุยเรื่องใบเตย
นี่
โอ้โหลื่นเป็นปลาไหลเลยเนาะ อย่าไปเชื่อ
แหม
คีฮอกเบบี
กี่หกเบเบ้
คีฮอกเบบี
เออ
แม่คิวของไปเป็นคนที่ไหนคนที่ไหน
สารนครศรีธรรมราชค่ะ
วายเป็นคนตาย
ค่ะคนคนตายค่ะคนตายค่ะคนตาย
แล้วคุณคนไหน
ผมคนนคร
นครอะไรคะ
นครปฐมนครนายกนครราชสีมา
แล้ว
เอาเอา
นคร
นครไหนคะ
เอาอะไรนคร
เอาไปเล่ไปขานทั้งหมดแล้วจะเหลือนครไหนให้
นครพนม
เออ
นครสุโขทัย
ไม่เบี้ยนครสุโขทัยจะบ้าเหรอแหม
เออเด็กเขาเขาดังมามามาทำอะไรมายังไงนะลูก
เออมาใหม่
หนูเป็นนักร้องลูกทุ่งหน้าใหม่ใช่ไหมหนูก็อยากมาแบบว่า ขอรับความรู้เรื่องเพลงลูกทุ่งเรื่องการร้องเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาเห็นพี่แกน่าจะมีความรู้เยอะ
อ๋อ ใช่
แหมก็ดีเหมือนกันเพราะเพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นเพลงที่เสนอไอ้อะไรวิถีชาวบ้านอะไรหรือว่าอะไรเนี่ย
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงออกมาให้คนได้รู้เยอะกว่าอะไรเพลงอะไรทั้งสิ้น
ชีวิตจริง
ฟังเพลงลูกทุ่งเพลงหนึ่งเหมือนดูละครเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่
เออ
บรรยายตั้งแต่ต้นยันจบ
ถูกต้อง
อืม
ต้นเรื่องจบเรื่องเลย
ใช่
จบเพลงพอดี
ไอ้ต้นเรื่องเนี่ยใบมันเป็นยังไง
ใบหยิกหยิก
เออไม่ใช่แล้ว
เออไม่ใช่แล้ว
จะต้องขยับไปใกล้เขาทำไมเนี่ย
เงอ แหมไม่
ข้างเดียวกัน
อันนี้ไม่ได้
ไม่ดูอายุตัวเองแหมขยับมา
นี่ ต้องรุ่นนี้เลย
การจะร้องเพลงไม่ใช่สักแต่ว่าร้องนะหนู
ค่ะต้องทำไงคะ
เพราะว่าการจะร้องเพลงเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาใช้วิธีการร้องไม่เหมือนกัน
เออเออพี่
บางคนเปล่งเสียงจากท้อง
เออเขาว่ามีเหรอ
มีบางคนใช้เสียงเปล่งเสียงจากปอดปอด
หน้าอก
เออหน้าอก
ปอดบวมหน่อยก็จะเสียงใหญ่หน่อย
เออ
เออ
งั้นมีทางเดียวหนูต้องไปเสริมปอดให้บวม
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ ปอดปอดแล้วบางคนก็เปล่งเสียงออกจากลำคอ
ค่ะ
เออ
อ่ะบางคนก็ใช้นาสิกออกจมูกบางคนก็ร้องเปล่งเสียงออกจากภายในปาก
นักสิก อ่า ที่เยอะแยะเลย
นี่นี่ หาความรู้จากเขาไว้
อ่า
เพราะเดี๋ยวอยู่ไม่นานเขาตายไปแล้วจะไม่ได้ความรู้
ใช่
ว้า
เออเออ
เพราะพรุ่งนี้ก็จะตายแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้พี่เด๋อแล้วออกจากท้องค่ะต้องต้องแบบร้องไงอะ
ท้อง นะใช้เก่งเก่งเก่งหน้าท้องหรือว่ากำบังลม
กระบังลมอ๋อ
เรียกลูกคอเรียกอะไรเขาจะใช้งี้แบบตัวอย่างชายเมือง
อ๋อ
ใครคะ
สิงห์
อ๋อเลยเลย
อ๋อ
จำมามเห็นไหมจำมามถูกเสีย
เออ
นายดูขอจำหน่อย
จริงนะน้อง ไม่เคยเห็นใครจะมา
เออ
อ๋อนี่จะคลอดเมื่อไหร่คะ
เอาใช้ พรุ่งนี้
อ๋อ
เห็นไหมชายเมืองสิงห์ก็จะร้องใช้เนี่ยเขย่า
เออ
บางทีเขย่าไม่ทันเขาขาช่วย
เออ
ยังมั่มขาเอาเอาเอาใช้ทั้งขาทั้งคอ้
อ๋อ ใช้ได ใช้ได้
ร้องออกจากปอดอย่างที่หนูบอกว่าถ้าคนปอดใหญ่ๆเนี่ยจะร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยถ้านักร้องปอดใหญ่นี่จะร้องได้ดีมาก
ปอดปอด อ่า
อืม
เพราะเก็บแรงเก็บลมได้เยอะ
ลม
ค่ะ
อืม
แบบ
ใคร
สอนเพชร
สอนเพชร
อ๋อ
ตัวเล็กๆเห็นไหม
เออเสียง
อ่า
แต่เขาเป็นคนปอดใหญ่
โอ้โห
อืม
ใจ จะขาดแล้วเอ้ยใจ
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขาดใจซะก่อน
โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเช่าเดินหนูจะขาดใจ
เนี่ยเนี่ย
พี่เด๋อพี่เด๋อดิ
นี่ปอดพี่เด๋อพี่เด๋อ
อ่าพี่เด๋อ
เด้อ แล้วร้องออกจากลำคอ
อืม
ถ้าร้องออกจากลำคอเนี่ยเราจะดูตัวอย่างง่ายๆเลยจากนักร้องเพลงปลุกใจ สันติลุนเพ
โอ้ย
อ่านี่
ขอฝันไฟ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอ ขอขอน้ำกินแก้วแล้วไม่ไหว
อ่ะ ขอน้ำกินด่วนค่ะ
ไหน
อันนี้คอ
อันนี้ร้องออกเป็นเสียงออกจากลำ
พอ
นาสิกนาสิกถาม
คอ
นาสิกนาสิก
เออ
นาสิกก็หมายถึงจมูกนาสิกก็แปลว่าจมูก
อืมอืมใช่
ร้องออกจมูกแบบชิน
ชินวุฒิ ชินวุฒิที่ร้องเพลง
เชื่อ
ไม่ใช่หนูเข้าใจผิดชินโฟเอ
เออโอ้ย
อ้าว
ชินกรไกรราช
นี่นี่ชินกร
เออ
ชอง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โห
อะไรอะไรหลุดออกมาพี่
อะไรมันข่าวอะ
นาน้ำนาสิก
น้ำ น้ำนาสิกหลุด
อ๋ออ๋อในนานาก็ต้องมีน้ำ
เออ
น้ำนาสิ
อ่าถูกต้อง
นี่นาสิก
อะไรสิ
แล้วจากปากอะคะพี่เด๋อ
จากปากใช้เสียงภายในปากไม่ใช่ผลเออไม่ใช่เอามาจากอกจากปอดจากท้องอะไร
ในปากอย่างเดียว
อ่า
อยู่แต่ในปาก
อืม
ตัวอย่างจะฟังได้คือหม่อมถนัดศรี
อ๋อ
ยามไม่เห็น
เห็นฟันไหม
ไม่ไม่มัน
ฟัน
โอเค
ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึง น้อง ยามสายพี่ไม้จ้อง
ลุ้นอะ
เที่ยวมองหา ยามบ่าย
พอเถอะ
เออ เดิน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 
ตื่น
ตื่นค่ะโอ๊ย
เออนี่เห็นไหม
ตายละ
แล้วลูก
นี่ต้องต้องไปฝึกร้องนี่เราจะถนัดแบบไหนถนัดทั้งท้องถนัดอกถนัดคอถนัดอะไรก็ไปเลือกเอา
อืม เออถนัดคอถนัดอกแต่ถ้าถนัดท้องไปที่บ้าน
อะไร
อะไร
อะไรอะไรพูดอะไร
จะจะสอนให้ร้องไง
เออจะสอนเออ
นั่นอะไรนั่น
ใช่ป่ะนะคิดอย่างนั้นเหรอฮะให้ตายไหม
อ่า
เออสาบาน
จะเล่นถึงตายเลยเหรอพวง
แต่ว่าเพลงลูกทุ่งนี่นะมันเป็นเพลงที่
สนุกเนาะสนุกมันจะบ่งบอกจากจิตใจแท้ๆ
ใช่สนุก อ่า
บอกอะไรต่ออะไร
มันมีคำในนั้นเยอะแยะรถก็มี
เออ มีหมดเลย
อยู่ในคำนะเรือก็มี
เรือเรือก็
อ่า
จังหวัดก็มีอะไรก็อะไรก็มี
เอา เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีหมด
มีทุกเพลง
สนับสนุนโดย พัดลมโอกาวาเทคโนโลยีแห่งคุณภาพชีวิต
เอาเอางี้เดี๋ยวเอาเลขดีกว่าเอาเริ่มจากเลขเลขหนึ่งเนี่ย
เลขเลขเลขเลย เลขหนึ่งอ่ะโอ้
ในเพลงมีไหมคำว่าหนึ่งเนี่ย
อ่าเพลงอะไร
มีอะไรบ้างคะ
มีไหม
อ่ะอ่ะ
หนึ่งหกป
ไม่ใช่
ี
โห
เขาอ่านว่าสิบหกปี
สิบหกปี
ก็ไม่รู้เห็นเลขหนึ่งกับเลขหก
ไม่แต่ว่ารุ่นรุ่นเท่าเด๋อเขาเรียกว่าหนึ่งไงสงสัยหนึ่งหก
ไม่ไม่สิบหกนี่แหละพี่อย่ามั่วดิ
ใช่ไหมคะ
ออกมานี่เลย
ไม่
อย่าใจร้อนลูกหลาน
หนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
หนึ่งอยู่ในดำเนิน
นะ
สวยเหลือเกินนะเธอ ไทยที่ได้มาเจอเออหนึ่งในดำเนิน
โอ้
ห้วยก็งามบาดใจ ไทยก็งามบาดตา อยู่เหนือฝั่งคงคาโอดำเนินจ้าพี่รัก
เนี่ยหนึ่ง เออ
พอพอแล้วพี่พอแล้ว
เจ้า
นี่
หนึ่งมีอยู่แค่นั้นนะร้องซะ
วิน วิญญาณศิลปิน
ไปต
ค่ะ
ตายอกใจอยากร้องมาจากไหนเนี่ย
อันนี้หนึ่งไปแล้ว
หนึ่งมีอีกไหมหนึ่งมีมีไหม
ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งอะไรคะ
หนึ่งน้องนางสวยแท้งามแท้เออได้แค่นี้
เออ
สองอะไรคะโย่ง
สอง สองนี้มีบุญคุณอันใหญ่
ไม่ใช่
ไอ้หน้าด้าน
แม่นี่มีบุญ
อ๋อแม่นี้เออ
เออเขารู้
อ๋อนี่ไง เออ หนึ่งหญิงไอ้นี่มันหนึ่งเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเอา
สองชายเอ้ยชายเว้ย
ถ้าเริ่มต้นด้วยสอง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ๆได้เฉยเลยอะ สามอ่ะ
สามค่ะสามโอ้
สามสุดกันที
เอ
สิ้น
อ
โอ้วันนี้หนูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ด้านกว่านั้น
นี่เขาเด็กเขายังรู้เลยสิ้นสุด
โอ้
สิ้นสุดอันลองกันนะเพลงนี้
สิ้นสุด
กันที
กันที
ไม่ว่า
ไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้า
นี่
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งในตาสามสิบ
ไม่ใช่
น้องทำตาปริบปริบ
เออ
สามสิบ
เอ
ดูสิยังสวยอ่ะเห็นเปล่ามีเปล่าล่ะ
อยังสวย อสามสิบยังสวย
นี่ให้เขาร้องมากให้เขาร้องมากนัก
แจ๋ว
เอา
สี่นักเพลงต้องร้องได้
เออต้องมีนึกให้ออก
forty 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 five
ไหนอะสี่
เย็ดไอไลท์ตะแนวตะแนว
อ่าไหนสี่
เออคำว่าสี่
อ้าว forty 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 five four แปลว่าอะไร
สี่
แล้วในเพลงอ่ะในเพลงอะคำมีสี่เอามีคำว่าสี่ดิ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาดิ เออไม่เอาดิ
โอเคโอเคเปลี่ยน
เอาเอาคำว่าสี่เลย
เออ เปลี่ยนเพลง
เออ
ลูกทุ่งเหรอโอเคโอเคค่ะ
ลูกทุ่งแต่เป็นนักร้องลูกทุ่งต้องได้
สี
ลูกทุ่ง่
ในสี่ห้องหัวใจ
ไม่เห็นมีเลย
ฉันให้คุณหมด
ไหนยังไม่มีเลยเนี่ย
หมด
สี่ไปแล้ว
ไม่มีเหลืออยู
อ๋อสี่แล้วโอเคโอเค
เออห้าห้า
่
เดี๋ยวห้าละห้าห้าดีกว่า
คุณ ไม่รักแล้วไม่เอ็นดู
โอเคโอเคพอ
พอ
ห้า
หัวใจคุณเปิด
เฮ้ย ว่าอะไรนักหนาสี่ตั้งนานแล้ว
ร้องทำไม
ก็อยากร้องโชว์อ่ะ โอ
น้อง้ใบเตยเขาได้แล้วสี่ อันนี้
ฮะ
เมื่อเมื่อกี้
สองสามไปแล้ว
สาม
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เหลือนะพวง
หนึ่ง
เด๋อ สองโย่งสามเด๋อสี่ใบเตย
สี่ใบเตย
ห้าโยง
ฮะ
อ่ะ
ไม่ใช่
น้าล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อสี่ใบเตยแล้วก็ห้าพวง
ค่ะ ห้าพวงร้อย
ไม่ใช่พวงมาลัย
เนี่ย ผมอะไร
เออ
เฮ้ย
อ่า
อ่ะ
อะไรอ่ะเล่นแล้วตกใจอ่ะ
อะไรล่ะโอ้
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 
เดิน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 
เป็นเพลงจีน
โอ้ย
ไม่ได้
เอาห้าเอาให้ได้
เอาให้ได้
เฮ้
ห้า
เฮ้
ห้าห้าเออ
อ้า
เขาหาฮะ
นี่อย่ามั่วอย่ามั่วเฮ้เฮ
เออขอบใจขอบ้ใจ
ฮ่าฮ่าเห็น
ห้า
ไม่มีห้า
ไหม
คนที่ไหนแล้วเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า
ไม่มีไม่มี อย่ามั่วอย่ามั่ว
แม่
เพลงเพลงอะไร
ทำไมได้ไปเตยแย่เหมือนกันนะ
เออเพลงอะไรดีคะ
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก นี่ความช้ำหนัก
ห้านะห้านะ
มาพักอยู่ลพบุรี
อ่ะ
แน่
ไหนล่ะห้าน่ะ
โรงแรมชั้นสอง
เออสองแล้วเว้ย
อ่ะสองละ
เข้าจองที่ห้องเบอร์สี่
ยังมี
อ่าสี่แล้วเดี๋ยวก็ห้า
หลับตานอนทอดถอนดูดี
เออสี่แล้ว
นอนที่นี่สองคืนแล้วเรา
อ้าว ไปสี่แล้วดันกลับมาสอง
พอคืนที่สาม
เออสามแล้วเดี๋ยวสี่
อ่าสามแล้ว
สองยามกว่า
ไอ้
แล้วเดี๋ยวชมนะพวง
ไปเนี่ย
เฮ้ย
ทำไม
เนี่ย
มันยังไม่
คะ
ยังไม่ห้าสักทีอะ
เน่เน่เน่เอาวาง
เออเอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหม
พอแฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก
เออ
เฮ้ย
นี่ความช้ำเหนื่อยมาก มาพักอยู่ลพบุรี
ไหนเราห้าน่ะไหนห้า
โรงแรมชั้นสอง
เออสองมี
เข้าจองละที่ห้องเบอร์สี่
อ่ะสี่แล้วเดี๋ยว
อ่ะ
หลับตานอนทอดถอนเลยดี
ห้าแล้วเดี๋ยวห้า เออ
นอนละที่นี่สองคืนแล้วเรา
เอ้ย สี่แล้วมาสองทำไม
เออ
หลบทำไมเนี่ยหลบทำไม
นะ
พอคืนที่สาม
เออสาม
สองยามกว่า
เออ
ไหนเราห้าน่ะ
ที่ห้องเบอร์ห้า
เออ
โอ้ยเดินกลับไปกลับมาสองสามสองสามสี่อยู่นั่นแหละ
โอ้ย โอ้ย นึกห้าเหนื่อยด้วยนะ
หนูว่าเหนื่อย
เออ
เห็นไหมว่าเพลงลูกทุ่งมันสนุก
มันสนุก
แล้วเนื้อหาเนื้อหาเห็นไหมเป็นเป็น
สนุกค่ะ
อืม
ดูเหมือนกับดูหนังเรื่องหนึ่งเห็นไหม
อ่าใช่พี่
ปีนห้องเบอร์เบอร์ห้าดูเห็นแฟนเรากับ
อ่า
คนเออ
พอปีกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่แสดงว่าอีตอนปีนขึ้นไปนั้นไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยนะ
แก้ผ้า
เออมันแก้ผ้าแอบดูเขา
เออ
มันมีเยอะแยะไอ้ได้เพลงนี้ไงเดือนห้าหน้าแรง
อะไร เออเออแล้วไง
ลมแรงพัดช่อมะม่วงไผ่ล้อลมเหมือนคนล้อลวยนี่ไม่เท่าไหร่แต่อีท่อนนี้สิ
อ่ะ ยังไง
เดือนห้าผ่านไป
เออ
นี่มันก็ใกล้เดือนหก
อ้าว
แล้วเดือนอะไรมันมาขั้นเดือนห้าอยู่เดือนห้าเดือนหก
เออว่ะ
เดือนห้าผ่านไปแล้วเพิ่งจะใกล้เดือนหก
ไล่เดือนอะไรมันค้างอยู่มันขวาง
เออเดือนอะไรมาขั้นอยู่
อ้าวงงงงงง
เออ
งงไหมงงไหม
เนี่ยไปไงไปไง
นี่
เพลงลูก
เพลงลูกทุ่งอ่ะมันให้
เออ
ให้ความรู้ไหม
อ๋อ
ท่าทางงงง
ตายละ
เออ
โหวันนี้หนูต้องขอบคุณสามเท่ามากๆเลยนะคะ
โอ้โหสามหนุ่ม ตอนมาเรียกสามหนุ่ม
อันนี้จะไปแล้วเหรอแสดงว่าได้ความรู้ไปเต็มเพียบแล้วว่างั้นเถอะ
จะไปเลย
ที่หนูมาวันนี้นะหนูไม่ได้อะไรกลับไปเลย
ว่าแล้ว
แล้วกันเลย ไม่ได้อะไรเลยเหรอ
แล้วทำไง
ใช่สิ
แล้ว
แต่ว่าก็ดีเหมือนกันค่ะหนูจะไม่ต้อง
เอาแล้วแล้วไม่ได้อะไรเลยแล้วดีได้ไง
อ้าวก็ไม่ต้องมีภาระอะไรกลับไปไง
โอ้โห
อ๋อไปแบบสมองเปล่าๆไม่ต้องดัดสมอง
ใช่ไปแบบสมองเปล่าๆ ใช่ค่ะวันนี้มาแบบชิลมากอ่า
โอ้โห นี่แหละมาบ้านนี้สบายใจไม่ต้องเอาอะไรกลับไป
หนูสัญญาเลย
เออ
ว่า
หนูจะไม่มาอีกแล้ว
ต้องมาสิ
หนูล้อเล่นค่ะ
เอ อ
หนูรักนานาทุกคนมากเลยติดตามผลงานอยู่ตลอด
เออ อ๋อ
อ๋อ
พวกเราก็ติดตามอยู่
ผ่าน
ใช
อ่ะ
ผ่าน่โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ
เอ อใช
ค่ะ
อื่ ม
นานาทันสมัยมาก
เออมี
นานามีอินสตาแคม
อิน เอามีอินสตาแกรม
แกม
อินสตาแกรมด้วยแล้วเราก็ follow กันอยู่
อินสตาแกรมแล้วก็กิฟ กิฟบูม
อ่า
อ่า
โซเชียลแคม
โห
Socialcam
แล้วก็โทรเลข
เออ
ไม่มี
โทรเลข
ตอนแรกมัน หายไปแล้ว
โทรเลขเขาขอบคุณมากขอบคุณมากที่อุตส่าห์แวะมา
เออ
ค่ะ
หานะ วันหลังมาใหม่แล้วกัน
ได้เลยค่ะ
ไปเพราะหมามันดุเดี๋ยวไปส่งกัน
โอเค
จ้าจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไปไปสอง จ้าจ้าจ้
ขอบคุณจ้
สามท่าค่ะ
า
าขอบคุณมาก
ขอบคุณน้องใบเตยมาก
โชคดีโชคดี
ดีๆนะ